กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel นะครับ โอเควันนี้เรามีแก้วอันนี้กันมานะครับ คือแก้ว Angel ตอนช่วงแรกๆช่วงนู้นเลยอะย้อนไปหลายเดือนเลยอีแก้วอันเนี้ยที่ได้มาผมยังงงเลยว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร แต่พอตอนเนี้ยที่มันอัปเดตตัว tier Angel มาใหม่หรือคลาสใหม่ของมันเนี่ยมันเอาไว้สร้างอัครทูตสวรรค์หรือคลาสของ Angel หนึ่ง Angel สอง อะไรประมาณนี้นะครับ อีหินนี้ก็หาได้จากกล่องกล่องตามตอนเรา war guild ใช่ไหมพอ war guild พอจบติดหนึ่งในสามมันจะ drop กล่องถ้าใครได้ที่กิลไหนได้ที่หนึ่งก็จะได้สองกล่อง ถ้าได้สองกับสามก็ได้แค่กล่องเดียวนะครับ เราก็เลือกเลือกอาวุธมาเลยอย่างใดอย่างหนึ่งมันอยู่อันสุดท้ายอยู่แล้วหรือเอาอะไรก็ได้ พอเปิดกล่องมามาก็กดมาที่นี่เลยตัวแก้ว Angel กดเครื่องหมายถูกมับเดี๋ยวลองก่อนสักเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงอันนี้ด้วยสนามประลอง เพราะตอนนี้สนามประลองอันดับก็มาดีอยู่อยู่ที่ สามสิบเอ็ด แต่เอาทีละอย่างเรามาเอาตัวนี้ก่อนเลยแก้วแองเจิลกดประสาน พอกดประสานมันจะให้เลือกหนึ่งอันมันจะเพิ่มอัตรา option ศักดิ์สิทธิ์หรืออัครทูตสวรรค์ option ตามเลเวลเลยนะครับ ลองของ Angel สองก่อนนะ Angel สองผมยังไม่มีเซตมันได้ไหมอ่าได้ อย่างเงี้ยได้พลังขึ้นแบบภาพเลย ถ้างั้นเราต้องไปปิดเซตก่อน Angel Set เฮ้ยพลังตอนแรก สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้าน ปิดใช้งานไปก่อน ปิดใช้งานนี่พลังลงหัวภาพอะมา นี่เห็นไหมได้ละ Option Set ง่ายๆ ง่ายๆง่ายๆเลย กล่องเราก็เหลืออยู่สองกล่องพอดี ก็เอาไว้อีกคลาสหนึ่ง เอาไว้อีกหนึ่งคลาส ต้องรอเวลสี่สิบห้า ยังไงก็ได้อยู่แล้ว กดสับกันแค่คนในกิลด์ว่ามีอยู่สองคน สับกันจนการ์เลตแบบไม่ไม่พออ่ะ ไป ไป ยี่สิบเก้า แปลว่าที่มันขึ้นเตือนตอนแรกแปลว่าเราชนะ แต่ดูอันดับสามสิบสองเลย สามสิบสอง สามสิบสอง คะแนนเท่าไหร่ คะแนน สองพันสี่ สองพันห้า ทีสองพันห้า ห่างกันอยู่เจ็ดสิบ ห่างกันไม่มาก ลืมดูพวกอันดับสามสิบกว่าๆ สามสาม โอ้โห มีสองพันขึ้น สองพันสี่ สองพันสี่ นี่จ่อ จ่อแล้วอ่ะ ถ้าแพ้มันได้แค่ห้าเหรียญไง ถ้าชนะมันได้ยี่สิบเหรียญ พลังเราก็ไม่ค่อยขึ้นเลยช่วงนี้แทบไม่กระเตื้องเลย ไม่ได้อัพ ไม่มีของจะอัพด้วย หลักๆเลยอ่ะ มันสำคัญที่ชุด ชุดกับกาเลตตอนที่มีชุดเยอะอ่ะ กาเลตผมไม่มีไง ผมก็เอาไปตี เอาชุดไปตีปีก เพื่อเอากาเลตมาใช้ พอตอนนี้กาเลตเริ่ม พอหมุนมันเริ่มทัน ชุดไม่มี มันวนอยู่อย่างเงี้ย มันไวจัดอะ Angel หนึ่งถึงขึ้น Angel สอง มันแค่เลเวล Angel สี่สิบห้าเองไง มันไม่เหมือนของเก่า ของเก่ามันร้อยเลยไง มันยังมีให้แบบระยะเวลายืด ยืดได้ยาวหน่อยไง อันนี้มันสั้นจัด สี่สิบห้า เวล ต้องเปลี่ยนแล้ว สี่สิบห้า เปลี่ยน สี่สิบห้า เปลี่ยน เจอแหวนสองวงก็แสนกว่าแล้วอะ เออ เดี๋ยวไปดูชื่อเสียง ชื่อเสียงซื้ออะไรได้มั่ง ชื่อเสียงเราน่าจะพอซื้ออะไรได้มั่งนะ โอ้โห กระตก กระตกยับเลย โอ้โห โดนสตัน นิ่งเลยทีเนี้ย ผมปล่อยออโต้ด้วย สนามประลองเดี๋ยวผมไปตีเองดีกว่า กระตุกจัด ไปไหนดูชื่อเสียงหน่อยสิ ร้านค้า ชื่อเสียง ชื่อเสียงมีอยู่สองหมื่น สองหมื่นห้า ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าต่างหูก็เจ็ดหมื่น สัตว์ขี่ก็ห้าหกหมื่น อีกยาวไกล อีกยาวไกล โอเค วันนี้ก็มาด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ